สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงก็จะมาทำที่ Pick a card เนาะในหัวข้อที่ว่า คุณดูเป็นยังไงนะคะในสายตา คนอื่นนะคะ ที่เขามองคุณเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็จะมีทั้งหมด3กองให้เลือกนะคะ ก็จะเป็นกองที่1 2 3นะคะ1 2 3เนาะ เราก็สะดุดแบบ การ์ดใบไหนนะคะแล้วก็เลือกใบนั้นเลยนะ1 2 3นะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ กองแรกกันก่อนนะ ก็คือเมื่อกี้หญิง กองไหนกองที่3เนาะ อ่ะ2 3ตามนี้แล้วกัน กองที่1ก่อนนะคะ ใครที่เลือกการ์ดสีม่วงใบนี้นะคะ โอเค สิ่งที่เขามองคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ มีความมั่นใจสูง เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่แบบ มีวิสัยทัศน์ด้วยนะคะ เป็นคนมีไฟนั่นแหละนะ เป็นคนมีวิสัยทัศน์ เป็นคนแบบ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมั่นใจนะคะ เป็นคนกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนะ นั่นมันหมายถึงว่าการที่คุณมีภาวะผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ เขาสามารถที่จะ ไว้ใจคุณได้ ให้คุณเป็นผู้นำได้ ให้คุณแบบเวลาคุณพูดหรือว่ามุมมองของคุณเนี่ย มันจะทำให้ คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจ คุณมีอะไรที่แตกต่าง คุณมีอะไรที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยจะ เป็นคล้ายๆไอดอลนะคะ เป็นคนที่มีอิทธิพลนะ กับคนที่ อยู่แวดวงเดียวกันกับคุณนะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เก่งมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่มี passion ในการทำงาน คุณเนี่ยจะเป็นสายที่แบบ active นะคะ อาจจะไม่ใช่สายรออะ สายที่แบบ active คุณพร้อมที่จะทำ คุณพร้อมที่จะ สร้างสรรค์ผลงานของคุณให้คนอื่นได้รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร เป็นตัวของตัวเองสูงไปนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ มันอาจจะพอดีสำหรับคุณน่ะ แต่คนอื่นเขาอาจจะแบบมองแบบ มันไม่ใช่อาการเอาแต่ใจนะ ความมั่นใจของคุณมันโดดเด่นมากเกินไปนะคะ จนทำให้บางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับคุณนะคะ แต่ทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะ ซึ่งจริงๆคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความ มั่นใจนะคะ หรือว่าเราอาจจะแบบ เป็นคนที่แบบ ยึดมั่นถือมั่นความคิดของตัวเองมากเกินไปโดยที่ไม่ฟังคนอื่นอาจจะทำให้เขาเนี่ยมองคุณลบลงได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบเปิดใจฟังคนอื่นบ้างนะคะว่ามุมมองของคนอื่นเป็นยังไงนะคะแล้วก็บางทีเราเก่งไง ข้อเสียของคนเก่งก็คืออาจจะแบบมั่นใจตัวเองมากเกินไปนะคะอย่างเป็นคนที่แบบรู้เยอะอย่างเงี้ย พอรู้เยอะก็จะพูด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 อาจจะแบบไม่ค่อยได้ฟังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้น ในขณะเดียวกันนะคะ สิ่งที่เขามองคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคน จิตใจดีนะคะคุณเป็นคนแบบ ไม่ค่อยถือโทษโกรธใครเป็นเรื่องเป็นราวอะไรนักนะคะคุณอาจจะเป็นกลุ่มประเภทโกรธง่ายหายเร็วนะคะเป็นคนรักเด็กเป็นคนรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ในนี้ก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดนะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะเวลาที่คน เพราะว่าคุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะคะถ้าบางคนเขาคิดอะไรไม่ออกนะคะคิดแบบงานไม่ออกคุณจะเป็นคนที่คิดออกคุณอาจจะเป็นคนที่มองเห็นกว้างกว่าด้วยประสบการณ์ด้วยนิสัยของคุณแล้วเนี่ยนะคะมันทำให้คุณอาจจะดูกว้างกว่าคนอื่นๆนะคะอันนี้ก็คือข้อดีของคุณนะคะสำหรับกองแรกนะสิ่งที่เขามองคุณเข้ามาเนี่ยรู้สึกกองแรกจะเป็นเรื่องของ ภายในเนาะสิ่งที่เขามองเห็นเสน่ห์ของคุณอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ที่แบบ มันเด่นชัดนะคะ เวลาคนเรามีความมั่นใจเวลาคนเรามีความมั่นใจมีความเก่งมีความเป็นผู้นำเนี่ยมันจะ เด่นชัดกว่าคนอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพูดการแสดงออกท่าทางอะไรต่างๆนะคะมันจะมีความน่าเชื่อถือนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขามองคุณเข้ามา ทีนี้ถ้าเป็นจุดด้อยก็คือบางอย่างอาจจะมั่นใจมากจนเกินไปนะคะลองเปิดใจรับฟังคนอื่นนะคะก็อาจจะมีอะไรที่แบบ ทำให้ทุกอย่างมันสมดุลมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะทีนี้เราไปดูกองที่2นะคะสำหรับใครที่เลือก ใบนี้เนาะน่าจะเป็นใบนี้ <laughs> ใบที่2นะคะก็คือคนที่เลือก การ์ดใบนี้นะคะว่าคนอื่นเนี่ยเขามองคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ อ่อนโยนนะคะอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนไหว เป็นคนที่นุ่มนวลเป็นคนที่แบบซอฟต์นะคะเป็นคนไม่รุนแรงเนาะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรมีจิตวิญญาณของความเป็นแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้แต่อาจจะเป็นคนที่แบบใจดีนะคะเป็นคนที่ รับฟังคนอื่นนะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ มีความอดทนสูงนะคะ เป็นคนมีความอดทนสูงกับ หรือจะเป็นคนที่แบบ นับ1ถึง10อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นคนไม่ค่อยโกรธใครนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบให้อภัยคนอื่นเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ทำให้ รู้สึกว่าเป็นคนที่อาจจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน รู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่นะคะ มันง่าย มันแบบ มันไม่หนัก มันเบา มันแบบอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกแบบสบายใจอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบ เด่นมากๆเลย เด่นชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เขา รู้สึกว่าคุณเนี่ย มีพลังงานของ การสื่อสารนะคะ การสื่อสาร ค่อนข้าง ไม่ใช่แค่ดีอะ คือแบบ เลิศนะคะ คือเลิศเลย การสื่อสารของคุณดีมาก คุณสามารถที่จะทำให้คนที่แบบมี relation ที่ไม่ดีต่อกันเนี่ย สามารถเป็นมิตรกันได้เลยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนใจเย็น ชอบศึกษา ชอบเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วก็มีมุมมองที่ กว้างและลึกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่คุยสนุกด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบพอคุยกับคุณแล้วเขาจะได้มุมมองใหม่ๆ แล้วก็อาจจะ มุมที่มันจะบอกว่าไง มุมที่มันดีใจเย็นของคุณเนี่ย เวลาคุยแล้วทำให้บทสนทนาเนี่ย มันดูซอฟต์ไปหมดนะคะ มันแบบ อยากเขาก็อยากจะคุยกับคุณ อาจจะมีคนโทรหาคุณบ่อยๆนะคะ หรืออาจจะมีคนขอคำปรึกษาคุณ ทุกเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกสักใบหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เขามองคุณก็คือ เวลาที่เขาได้คุยกับคุณ เวลาที่ คุณให้คำปรึกษากับใครเนี่ย คนนั้นจะรู้สึกมีพลังทันที มีพลังที่จะ ต่อสู้ไปในวันข้างหน้านะคะ คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจคนเก่งมากนะคะ คนที่เข้าหาคุณทั้งหมดเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขาปลอดภัยนะคะ เป็นบุญมากเลยนะ แล้วก็อาจจะเป็น โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะ อาจจะมีคนที่เพื่อนๆที่เป็นแบบซึมเศร้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เขาคุยกับคุณเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขามีค่า เขามีค่ามากขึ้น เขามีมุมมองที่มองตัวเองอะสูงขึ้นนะคะ ซึ่ง ช่วงเนี้ย หรือว่าในปัจจุบันเนี้ยอาจจะมีคนที่ด้อยค่าตัวเองก็เยอะ คนมั่นใจก็เยอะ คนด้อยค่าตัวเองก็เยอะนะคะ แต่พอเขาได้คุยกับคุณ เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนใจเย็น แต่ว่าความใจเย็นของคุณนะคะ บางทีมันอาจจะส่งผลให้คุณแบบถูกเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทันคนนิดนึงนะคะ แต่หญิงเชื่อว่าคุณทันแหละ แต่อันนี้มันเป็นแค่แบบจุดเตือนนิดเดียวนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาที่ สมมติว่าคุณไม่ว่างหรือว่าคุณไม่ได้ให้คำปรึกษาเขาได้ในขณะนั้นนะอีกฝั่งหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปเลยนะคือคุณสำคัญขนาดนั้นนะคะเป็นไพ่ที่แบบดีมากๆนะคะเป็นคนเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะเวลามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอยากได้ที่ปรึกษาเนี่ยเขาจะนึกถึงคุณเลยนะคะเวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วรู้สึกมีพลังรู้สึกว่าชีวิตไปต่อได้นะคะถ้าคุณได้เลือกกองนี้แล้วคุณได้พิจารณาตัวเองแล้วว่า คุณมันคล้ายๆกับคุณคุณกำลังทำบุญอยู่ นะคะบางทีคำพูดไม่กี่คำของคุณนะคะอาจจะทำให้ คนที่เขากำลังล้มอะนะคะสามารถที่จะฟื้นได้เลยนะคะมันมีค่ามากจริงๆนะคะก็ อันนี้ก็เป็นข้อดีของคุณนะคะเป็นเสน่ห์ของคุณเลยก็คือความใจดีนะคะมันทำให้คุณดูสวยดูหล่อไปเลยนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่2นะคะเดี๋ยวขออนุญาต move on ไปที่กองที่3กันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครนะที่เลือก card ใบที่3นะคะก็จะเป็นการ์ดใบนี้นะคะการ์ดใบที่3นะคะไปดูกันว่าคนอื่นที่เขามองคุณมาเนี่ยเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะไปดูกัน เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มันไม่ใช่แค่แบบดูดีอ่ะมันเป็นไพ่ที่แบบมีออร่านะคะเป็นคนมีออร่าเป็นคนที่ โดดเด่นใช้คำว่าโดดเด่นนะคะโดดเด่นมีออร่าแล้วก็เวลาที่คุณไปไหนเนี่ยนะคะจะมีสายตาหลายๆสายตานะจับจ้องมองคุณนะคะคนที่เลือกใบนี้อาจจะเป็นคนที่แบบหน้าตาดีนะคะ การ์ดใบนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะหล่อสวยหรือสูงเด่นคือแบบบุคลิกภายนอกนะคะก็ดูดีแล้วนะคะอาจจะเป็นคนผิวดียิ้มเก่งยิ้มสวยหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ หล่อสวย หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินมาเนี่ยแบบ10คนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เด่นที่สุดในกลุ่มเลยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เวลาพูดจา ลักษณะท่าทางดูดีไปหมดเลยนะคะดูไม่ว่าคุณจะเป็นคนพูดเสียงโทนไหนพูดอะไรพูดภาษาอะไรนะคะพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะทุกอย่างมันดู smooth ไปหมดเลยนะคะเวลาที่คุณคุยกับใครแล้วคุณสบตาเขาเนี่ยเขาจะชอบ เคลิ้มนะคะแล้วก็คล้อยตามคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ กองนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะ มีเสน่ห์ตั้งแต่ภายนอกแล้วกองที่1กองที่2อาจจะเห็นแบบเสน่ห์ภายในนะคะแต่สำหรับกองเนี้ยอาจจะเป็นแบบเสน่ห์ภายนอกแค่เจอหรือว่าเคยเห็นรูปหรือว่าเห็นคุณลง IG ลงอะไรก็แบบ ก็ดูดีมากแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ดึงดูดทำให้เขาอยากรู้จักคุณนะ คุณนะคะเป็นคนที่ ถ้าคุณได้ไป อยู่ในกลุ่มเพื่อนๆหรือคนที่คุณถามถึงว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ยเขารู้สึก เชื่อมั่นในตัวคุณนะ เวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณจะเป็น ทีมนะคะที่นำ เขาไปคือเขาเชื่อว่าคุณจะโปรเทคเขาได้อะนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักเพื่อนนะคะรักเพื่อนรักครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนเสียสละนะคะเป็นคนเสียสละเป็นคนที่ใจกว้างเสียสละให้กับคนอื่น ก่อนตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนหล่อสวยแล้วยังแบบ จิตใจดีอีกอย่างเงี้ยนะคะคือใจดีมากคือบางทีตัวเองเรื่องของตัวเองอาจจะเอาไว้ก่อนทำไมผมบาง <laughs> แล้วก็แบบอาจจะเอาเรื่องของตัวเองไว้ก่อนนะคะเสียสละให้กับส่วนรวม เป็นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เขามองเข้ามาในตัวคุณนะ นี่นางฟ้าชัดๆ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ คุณเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากกว่าตัวเองจริงๆอะนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีเซนซิทีฟนะคะเซนซิทีฟมากแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบ อ่อนไหวนะคะเข้าใจคนอื่นนะคะ หญิงบอกแล้วว่ากองนี้รู้สึกจะนางฟ้ามากๆเลยนะคะเข้าใจคนอื่นแล้วเขามองคุณดีมากๆนะคะสิ่งที่คุณ กำลังทำหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังให้คนอื่นเนี่ยมันสะท้อนกลับถึงแม้บางคนเขาอาจจะไม่ได้พูดกับคุณตรงๆนะคะแต่ว่ามันก็ยืนยันได้นะจากที่ไพ่เปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ กองนี้จะเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณคือเป็นคนที่ สวยก็สวยหล่อก็หล่อ ใจดีอีกต่างหากอะไรประมาณนี้นะคะคือดีมากๆเลยก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด3กองนะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะการงานการเงินนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบมีเรื่องหนักอกหนักใจอยากจะระบายหรือว่าอยากจะคุยอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะแล้วก็ดูดวงกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะก็แบบ ให้คำปรึกษานะคะแล้วก็ยินดีรับฟังทุกคนนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะก็ แบบเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแบบเวลาเราได้อ่านหรือว่ามีคนไลค์คลิปเราอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ คนทำคลิปนะคะมีกำลังใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากฟังหัวข้ออื่นหรือว่าจะติชมอะไรนะคะก็ Comment เข้ามาได้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ